ทุกคนเคยฟังเรื่องเศร้าที่สุดในเกม Ragnarok Online ไหมครับ เรื่องนี้ครับมีอยู่ว่าเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชอบเล่นเป็นอาชีพแม่ค้ามาก ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ดูนะครับอาชีพนี้จะมี skill ที่ช่วยในการซื้อขายได้ เช่น ซื้อถูกขายแพงตั้งร้านเป็นต้น โดยน้องคนนี้นะครับเป็นคนที่ชอบเล่นสายนี้มากๆ จึงอัพแค่ skill ซื้อขายทำให้ตัวเองนะครับ level up ยากกว่าคนอื่น แต่ยังไงก็ตามนะครับน้องก็ยังตัดสินใจเล่นสายนี้ต่อไป เพราะนางตกหลุมรักกับข้อความขอบคุณต่างๆ ที่น้องได้รับจากลูกค้าเวลาเดลเซตและน้องเองนะครับก็เล่นช้าๆไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วเปลี่ยนอาชีพเป็น Blacksmith ได้สำเร็จจึงเริ่มสร้างอาวุธที่มีชื่อตัวเองติดอยู่ แล้วก็ขายให้กับผู้เล่นคนอื่น และเธอก็มีความสุขมากกับการที่เห็นผู้เล่นใช้อาวุธตัวเองเก็บเลเวลภายหลังนะครับน้องเองก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรง และต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งเธอเองก็ได้บอกกับเพื่อนในกิลว่าหลังผ่าตัดเสร็จเรามาเจอกันใหม่นะ แต่เธอเองก็ไม่ได้มีโอกาสนั้นมา ซึ่งพอหัวหน้ากิลของเธอได้ข่าวนะครับเขาเองเนี่ยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับงานศพของเธอ และก็ไปเยี่ยมที่งานศพอีกด้วย และเมื่อเรื่องเล่าของเธอนี้ดังขึ้นมานะครับก็มีคนได้เอาตัวละครของเธอไปวาดในมันหัวที่ชื่อว่า Rainforest Wooden Stick อีกด้วย มีชื่อว่าสาวน้อย Starlight Flower